หน้า หนึ่งร้อยเจ็ด แบบฝึกหัด สามจุดหก การเปรียบเทียบความยาววงเล็บสอง หนึ่ง เติมคำตอบและเติมคำว่า ยาวกว่า สั้นกว่า หรือยาวเท่ากับนะคะ โจทย์ให้เราทำสองอย่างนะคะ คือ หนึ่ง เติมคำตอบ และสองนะคะ ให้เราเติมคำว่ายาวกว่า สั้นกว่า หรือยาวเท่ากับนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกันนะคะ นักเรียนก็ต้องดูก่อนว่านะคะ มีข้อมูลอะไรที่ให้มาบ้างนะคะ หนึ่ง ริบบิ้น แปดเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตร สอง เชือกไนลอน เก้าร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตร สาม ธงราวสามเหลี่ยม ห้าร้อยห้าเซนติเมตร และสี่ กระดาษสายรุ้ง หกเมตรสี่สิบเซนติเมตร ห้า เชือกสีแดง หกร้อยสี่สิบ เซนติเมตร และหก บันได สองเมตรห้าสิบ เซนติเมตร นักเรียนสังเกตก่อนนะคะว่าของหกสิ่งนะคะที่โจทย์ให้มาเนี่ย มีทั้งความยาวที่เป็นเซนติเมตรนะคะ อันนี้เซนติเมตร เซนติเมตร แล้วก็มีทั้งความยาวที่เป็นเมตรและเซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ริบบิ้นยาว แปดเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตร หรือจุดจุดจุดเซนติเมตร เชือกไนลอนยาวจุดจุดจุดเซนติเมตร ดังนั้นริบบิ้นจุดจุดจุดเชือกไนลอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่า จากบรรทัดที่หนึ่งนะคะ บอกว่าริบบิ้นยาวนะคะ อันนี้ริบบิ้น นี่คือริบบิ้นนะคะ อ่า นี่คือริบบิ้นนะคะ ทีนี้ริบบิ้นยาว แปดเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตร คำว่าหรือตรงนี้ค่ะนักเรียนนั่นหมายความว่านะคะ เรากำลังจะเปลี่ยนหน่วย แปดเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตร ให้เป็นหน่วยเซนติเมตร อ่า โดยที่เราก็จะใช้ความสัมพันธ์นะคะของเมตรและเซนติเมตร มันจะได้ว่า หนึ่ง เมตรนะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ ทีนี้นักเรียนก็มาดูเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ แปดเมตร แปดเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตร หรืออะไรเอ่ย แปดร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรนั่นเองค่ะ แล้วก็เชือกไนลอนยาว จุดๆๆเซนติเมตร เราก็ขึ้นไปดูเลยค่ะ อันไหนเชือกไนลอนเอ่ย อันนี้นะคะ เชือกไนลอน เชือกไนลอนยาวเท่าไหร่ เราก็นำมาเขียนได้เลยนะคะ เก้าร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตร ทีนี้โจทย์ถามว่าดังนั้นริบบิ้นจุดๆเชือกไนลอนตรงนี้ค่ะ เราจะต้องเอามาเปรียบเทียบกันและ ริบบิ้นขึ้นก่อนอ่ะริบบิ้นแปดร้อยสี่สิบห้าเซนติเมตรเราก็เขียนตัวเลขกำกับไว้เลยนะคะจะได้ไม่งงแปดร้อยสี่สิบห้านะคะเชือกไนลอน เก้าร้อยยี่สิบห้า ให้นักเรียนสังเกตนะคะถ้าความยาวเนี่ยน้อยกว่า จะ สั้นกว่านั่นเองค่ะนักเรียนแปดร้อยสี่สิบห้าเนี่ยน้อยกว่าเก้าร้อยยี่สิบห้าดังนั้นริบบิ้น สั้นกว่านะคะเขียนเลย <coughs> สั้นกว่าเชือกไนลอนนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่สองต่อกันเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ เชือกสีแดง เชือกสีแดงยาวหกร้อยสี่สิบเซนติเมตรหรือ จุดจุดจุดเมตรจุดจุดจุดเซนติเมตรกระดาษสายรุ้งยาวจุดจุดจุดเมตรจุดจุดจุดเซนติเมตรดังนั้นเชือกสีแดงยาวจุดจุดจุดกระดาษสายรุ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะเริ่มต้นที่เชือกสีแดงเราก็ไปดูเลยอ่ะนี่เชือกสีแดงอยู่ตรงนี้เชือกสีแดงนะคะหกร้อยสี่สิบ เซนติเมตรอ่ะเนี่ยหกร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะเปลี่ยน หกร้อยสี่สิบเซนติเมตรให้ไปเป็น เมตร และเซนติเมตรกันค่ะโดยที่เรานะคะ ก็จะใช้ความสัมพันธ์ ของเมตรและเซนติเมตรก็จะได้ว่านะคะ เขียนครูแอมเขียนเลยดีกว่านะ หนึ่งร้อย เซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรนะคะ ดังนั้นหกร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะคะ เท่ากับ หกเมตร สี่สิบเซนติเมตรค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูกระดาษสายรุ้งอันไหนกระดาษสายรุ้งตรงนี้นะคะ โทษนะคะนักเรียนอ่ะกระดาษสายรุ้งกระดาษสายรุ้งตามที่โจทย์บอกคือยาวหกเมตรสี่สิบเซนติเมตรเนี่ยค่ะกระดาษสายรุ้งยาว จุดจุดจุดเมตรเราก็เขียนเลยค่ะหกเมตรจุดจุดจุดเซนติเมตรเราก็เติมเลยค่ะสี่สิบเซนติเมตรนะคะนักเรียนทีนี้ดังนั้นเชือกสีแดงอ่ะเชือกสีแดง หกเมตรสี่สิบเซนติเมตรเราก็เขียนเลยนะคะเขียนย่อๆไว้ หกเมตรสี่สิบ เซนติเมตรและกระดาษสายรุ้งก็ยาวหกเมตรนะคะสี่สิบ เซนติเมตรครูแอมอยากให้นักเรียนเขียนกำกับไว้นะคะเพราะเวลาเราบางครั้งเวลาเราเปรียบเทียบค่ะนักเรียนถ้าเราไม่เห็นตัวเลขชัดๆนะคะ เราก็จะอาจจะตอบไม่ถูกนะคะแต่จริงๆตรงเนี้ยเขาก็เขียนไว้แล้วนะคะแต่คุณครูแอมอยากให้นักเรียนเนี่ย เน้นย้ำนะคะเขียนเน้นย้ำตรงนี้ด้วยนะคะโอเคดังนั้นเชือกสีแดงนะคะ ตอบว่า ยาวกว่าสั้นกว่าหรือยาวเท่ากับกับกระดาษสายรุ้งคะนักเรียน อ่าถ้าความยาวด้านบนนะคะหกเมตรสี่สิบเซนติเมตรนะคะเท่ากับหกเมตรสี่สิบเซนติเมตรดังนั้นนะคะ ยาวเท่ากันก็จะต้อง ยาวเท่ากับค่ะ อ่าทีนี้เรามาดูข้อที่สามกันเลยค่ะ อืมข้อที่สามนะคะเราก็ไปดูเลยอ่ะบันไดยาวเราไปดูบันไดเลยค่ะตรงนี้เห็นพอดีเลยนะคะบันไดยาว บันไดยาวสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะบันไดยาวเขียนเลย ครูแอมเขียนตัวย่อนะสองเมตรนะคะห้าสิบ เซนติเมตรครูแอมเขียนแค่นี้ก่อนทีนี้ครูแอมมาดูว่า อ้าวธงราวสามเหลี่ยมนะคะด้านล่างธงราวสามเหลี่ยมยาวห้าร้อยห้าเซนติเมตรเราก็นำมาเขียนเลยค่ะ ห้าร้อยห้า เซนติเมตรค่ะทีนี้ ในข้อนี้ค่ะนักเรียนสามารถ เปรียบเทียบได้สองแบบคือนักเรียนจะเปลี่ยน นะคะ เราจะเปลี่ยนธงราวสามเหลี่ยมให้เป็นเมตรและเซนติเมตรหรือ เรา จะเปลี่ยนนะคะบันไดให้ยาวเป็นเซนติเมตรนักเรียนเลือกได้เลยนะคะแต่เดี๋ยวคุณครูแอมจะแนะนำ ให้นักเรียนนะคะเปลี่ยนบันไดยาวให้เป็นหน่วยเซนติเมตรนะคะหรือหรือหรือเลยนะคะเราจะเปลี่ยนนะคะเราจะเปลี่ยนสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรให้เป็นเซนติเมตรนะคะเราจะทำให้มันเป็นหน่วยเดียวกันหรือ อ้าวโอเคทีนี้เราก็จะใช้ความสัมพันธ์ของเมตรและเซนติเมตรเหมือนเดิมค่ะ นั่นก็คือเราจะใช้ นะคะว่า นะคุณครูแอมขอเปลี่ยนสี หนึ่งเมตรนะคะเท่ากับหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะดังนั้นสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรเท่ากับ สองร้อยห้าสิบเซนติเมตรทีนี้เราเปรียบเทียบกันได้หรือยังคะนักเรียนเปรียบเทียบกันได้แล้วค่ะมาดูข้อ ดังนั้นนะคะธงราวสามเหลี่ยมเราเขียนกำกับไว้ธงราวสามเหลี่ยม ห้าร้อยห้านะคะเซนติเมตร บันได สองร้อยห้าสิบให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าห้าร้อยห้าเนี่ยมากกว่าสองร้อยห้าสิบนะคะถ้าความยาวมากกว่าจะจะอะไรเอ่ยจะ ยาว กว่า นั่นเองค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ หน้า หนึ่งร้อยแปด สอง เติมคำตอบนะคะ และเติมคำว่าเตี้ยกว่าสูงกว่าหรือสูงเท่ากับนะคะ โจทย์ให้นักเรียนทำสองอย่างคือ หนึ่ง เติมคำตอบและเติมคำว่าเตี้ยกว่าสูงกว่าหรือสูงเท่ากับนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปทำนะคะ นักเรียนจะต้องมาดูข้อมูลก่อนว่าโจทย์ให้ข้อมูลอะไรมาบ้างค่ะ มีตึกใบหยกสองนะคะ สามร้อยสี่เมตร ตึกมหานคร สามร้อยสิบสี่ เมตร เสาธง เจ็ดร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ตึก Empire Tower สองร้อยยี่สิบหก เมตร แปดสิบ เซนติเมตร เสาชิงช้า ยี่สิบเอ็ด เมตร สิบห้า เซนติเมตร และตึกช้าง หนึ่งร้อยสอง เมตร นักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ จากข้อมูลที่โจทย์ให้มา นักเรียนดูนะคะ เอ่อ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ มีเมตรและเซนติเมตรหมดเลยนะคะ มีเสาธงนะคะ สิ่งเดียวที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ดังนั้นเดี๋ยวคุณครูแอมจะเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนหน่วยให้เสาธงเป็น เจ็ด เมตรนะคะ ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ อืม นะคะ จะได้ไม่งงนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง สิ่งใดที่สูงที่สุด อ่า นักเรียนดูเลยค่ะ สิ่งใดที่สูงที่สุดนะคะ นักเรียนยังจำเรื่องการเปรียบเทียบความยาวนะคะ ของชั่วโมงที่แล้วได้ไหมคะ ถ้าความสูงเป็นเมตรมากกว่านะคะ ก็จะสูงกว่า นักเรียนดูเลยนะคะ ไปดูเลย อันไหนสูงที่สุดคะ อ่า คำตอบคืออะไรเอ่ย ตึกมหานครนั่นเองค่ะ สูงถึง สามร้อยสิบสี่ เมตร เราก็เขียนเลยค่ะว่า ตึกมหานครนะคะ โอเค ที่ข้อที่สองค่ะ สิ่งใดเตี้ยที่สุด อ่ะ อันนี้เดี๋ยวคุณครูแอมนะคะ จะให้นักเรียนตอบด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ ตึกใบหยกสองสูงกว่าตึกช้างอยู่จุดๆๆเมตร อ่ะ ทีนี้ข้อนี้เขาถามว่าตึกใบหยกสองนะคะ สูงกว่า ตึกช้างอยู่จุดๆๆเมตร การเปรียบเทียบของสองสิ่งแบบนี้ค่ะ คุณครูแอมจะให้นักเรียน เขียนความสูงกำกับไว้นักเรียนขึ้นไปดูเลยค่ะ ตึกใบหยกสองอันนี้นะ ถ้าดูตึกใบหยกสองสูงเท่าไหร่สามร้อยสี่นะคะ เมตรอ่ะเราก็เขียนกำกับไว้ สามร้อยสี่เมตรนะคะ ตึกช้างอ่ะตึกช้าง ตึกช้างสูงเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยสองเมตร ตรงนี้นะคะ ตึกช้าง หนึ่งร้อยสองเมตร ทีนี้เขาถามว่า ตึกใบหยกสองเนี่ยสูงกว่าตึกช้างอยู่เท่าไหร่นักเรียน ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็ต้องนำนำอะไรเอ่ย นำ นะคะ สามร้อยสี่ลบด้วยหนึ่งร้อยสองเท่ากับเท่าไหร่นะคะ นำคำตอบตรงนี้ค่ะ มาเติมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูแอมจะให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่ค่ะ อ่าเสาธงจุดๆๆเสาชิงช้านี่คือการเปรียบเทียบ ระหว่างสิ่งของสองสิ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เวลาการเปรียบเทียบสิ่งของสองสิ่งแบบนี้คุณครูแอมจะให้นักเรียนเขียนความสูง กำกับไว้นะคะกำกับไว้ที่ สิ่งของนั้นๆอ่ะเรามาดูเลยเสาธงไปดูเสาธงค่ะ อันนี้เสาธง สูงเจ็ดเมตรห้าสิบเซนติเมตรอ่ะเราดูเลยนะเราก็เขียนตรงนี้เลยค่ะว่า เจ็ดเมตรห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ทีนี้เรามาดูเสาชิงช้า เสาชิงช้าอันไหนคือเสาชิงช้าเอ่ยอันนี้ใช่ไหมคะเสาชิงช้าสูงเท่าไหร่คะยี่สิบเอ็ดเมตรสิบห้าเซนติเมตรเราก็มาเขียนเลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด เมตรสิบห้าเซนติเมตร การเปรียบเทียบนะคะการเปรียบเทียบ สิ่งของสองสิ่งนะคะ ถ้า ความสูงเป็นเมตรมากกว่าก็จะสูงกว่าอ่ะเราก็มาดูเลยนะคะแต่ในทางกลับกันนะคะถ้าความสูงเป็นเมตรน้อยกว่าจะ เตี้ยกว่าอ่ะเราก็อันนี้เป็นเมตรนะคะเราดูเมตรได้เลยเจ็ดเมตรกับยี่สิบเอ็ดเมตรนะคะเจ็ดเมตรมากกว่าหรือน้อยกว่ายี่สิบเอ็ดเมตรเดี๋ยวอันนี้นะคะให้นักเรียนไปตอบด้วยตัวเองนะคะ ต่อไป ตึก Empire Tower นะคะจุดๆๆกับตึกใบหยกเหมือนเดิมค่ะการเปรียบเทียบของสองสิ่งต่างๆนะคะครูแอมจะให้นักเรียนเขียนความสูงกำกับไว้อ่ะเราไปดูตึก Empire Tower กันเลยค่ะตึก Empire Tower นะคะ สองร้อยยี่สิบหกเขียนเลย สองร้อยยี่สิบหกเมตร แปดสิบ เซนติเมตรนะคะแล้วก็ตึกใบหยกสองตึกใบหยกสองเท่าไหร่คะ สูงสามร้อยสี่เมตรอ่ะเราก็มาเขียน สามร้อยสี่ เมตร ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ การเปรียบเทียบของ สิ่งของนะคะ สองสิ่งใดๆก็ตามเนี่ย ถ้าเมตร อ่าดู ถ้าเมตรนะคะ ความสูงเมตรมากกว่านะคะ ก็จะยาวกว่า แต่ในทางกลับกันถ้าความสูง เป็นเมตรน้อยกว่า ก็จะ เตี้ยกว่านั่นเองค่ะ อันนี้เดี๋ยวครูแอมก็จะให้นักเรียนคิดพิจารณาเอาเองนะคะ อ้าว ต่อไป ข้อที่หกค่ะ ตึกมหานครและตึกช้าง อ่ะ ดูตึกมหานครก่อน ตึกมหานคร สามร้อยสิบสี่ นะคะ เมตร เราก็เขียนตัวเลขกำกับไว้นะคะ เขียนความสูงกำกับไว้ ต่อไปไปดูตึกช้าง ตึกช้างเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยสองค่ะ อ่ะ ใส่เมตรไปด้วย ลืมลืมใส่เมตรค่ะ อ่า โอเค ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ การเปรียบเทียบของของ สองสิ่งใดๆก็ตามนะคะ ถ้าอะไรเอ่ย ถ้าเมตรนะคะ ถ้าความยาวเป็นเมตรมากกว่า ก็จะตรงนี้ต้องตอบว่าอะไรคะ สูงกว่านะคะ ถ้าความยาวเป็นเมตรน้อยกว่า ตรงนี้ก็จะต้องตอบว่าเตี้ยกว่า เดี๋ยวคุณครูแอมก็จะให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ